อยากแซงก็แซงเลยพี่ แต่ระวังเจอดีที่ทางโค้งนะครับ แซงซ้ายแซงขวาไม่ว่าแต่อย่าปาดหน้าเจอกัน ไฟแดงที่แยกหน้าตัวข้าขอสู้ตาย <laughs> มันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ แต่เป็นเรื่องที่คุณจะต้องรับรู้ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเราได้สร้างคลิปดีๆ มาให้กับคุณได้รู้ว่าประกันเป็นเรื่องง่ายค่ะ ฟังกันเลย คุณคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณไหมคะ และตัวคุณเองจะปลอดภัย 100% ตลอด 24 ชั่วโมงหรือเปล่า และความไม่แน่นอนกับความแน่นอนมันเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา ฉะนั้นวันนี้ถามตัวคุณเองซิว่าคุณมีประกันอะไรที่คุ้มครองตัวเองบ้างหรือยังคะ 1. ประกันรถคุ้มครองคนคุ้มครองรถและก็คุ้มครองคู่กรณีเห็นไหมคะ มีข้อดีก้าวขาออกจากบ้านประกันก็คุ้มครองคุณแล้วค่ะ ประกันอุบัติเหตุจะนอนหรือไม่นอนประกันก็จะให้กับคุณ จะจากไปประกันก็จะจ่ายให้กับคนข้างหลังคุณด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ตุยแต่ไม่ปกติประกันก็จ่ายให้กับคุณอีกนั่นแหละ เห็นไหมคะ ประกันมีข้อดีและก็ช่วยคุณได้อีกนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ประกันช่วยคุณได้ในความแน่นอนกับความไม่แน่นอนต่างๆ ในชีวิตของคุณ ประกันเคียงข้างคุณได้เสมอค่ะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมทักมานะคะ คุณฉัตรติวเตอร์ประกันประกันเป็นเรื่องง่ายทักมานะคะ